สวัสดีแฟนรายการ TOP GEARS เด้อพี่น้อง มื้อนี้ตาตั๋วบ่ได้พามาเบิ่งรถญี่ปุ่นบ่ได้พาเบิ่งรถเกาหลี แต่พามาเบิ่งบักหล่อจากแดนภารตะ Mahindra XUV 700 ปี 2026 รถ SUV สายหรูที่ขับแล้วคือหัวหน้าใหญ่ ใครได้ขับคือมีฟีลเป็น CEO ทันที ขีดขีดขีด หน้าตาโคตรหล่อหรูคือรถยุโรป เปิดมานี่คือหล่อบาดใจโพด ไฟหน้า LED เรียวคมพร้อม DRL ทรงเส้นสายแบบ X กระจังหน้าโครเมียมแนวนักธุรกิจ ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วใส่แล้วเต็มซุ้ม เส้นสายตัวถังคือมีมิติขับไปไหนคือคนมองบ่ขาด ขีดขีดขีด ภายในคือหรูเกินบรรยาย บ่ต้องว้าวหลายแค่เปิดประตูคือรู้เลยว่าเฮาเหนือกว่า จอดิจิทัลคู่ 10.25 นิ้วแบบ Mercedes แอร์อัตโนมัติแยกฝั่งเบาะหุ้มหนังนุ่มคือหมอนนุ่น มีซันรูฟพาเบิ่งดาวแนวโรแมนติก พวงมาลัยมัลติครบทุกฟังก์ชัน ระบบเสียงโซนี่ 12 ลำโพงเสียงคือคอนเสิร์ตในรถ ขีดขีดขีด เครื่องยนต์ลื่นแรงเงียบบ่กลัวเพ มีให้เลือกทั้งเบนซินและดีเซล เบนซิน 2.0 เทอร์โบ 200 แรงม้า ดีเซล 2.2 เทอร์โบ 185 แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดหรือธรรมดา ระบบขับเคลื่อน 4WD เฉพาะรุ่นสูง เหยียบแล้วพุ่งขับแล้วแน่นลุยได้ทั้งเมืองทั้งดอย คือขับ Fortuner แต่ใจมันไปทาง BMW ขีดขีดขีด ระบบปลอดภัยครบโพด ADAS ระบบช่วยขับขั้นสูง เบรกอัตโนมัติ กล้องรอบคัน 360 องศา Cruise Control แบบแปรผัน ถุงลม 7 ใบ ระบบเตือนจุดอับสายตา จอดเองกะได้มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ บ่ได้มาแค่ความแรงแต่มาแบบห่วงเฮาหลาย ขีดขีดขีด เหมาะกับไผผู้บริหารไฟแรง ครอบครัวใหญ่ที่อยากได้ 7 ที่นั่ง คนรุ่นใหม่ที่เบื่อแบรนด์เดิมๆ คนอยากแตกต่างแต่ยังต้องดูหรู ขีดขีดขีด ราคาคือเซอร์ไพรส์ได้หรูแบบบ่ต้องขายหน้า คาดว่าราคาเข้าตลาดไทยอยู่ที่ 1.1 ถึง 1.3 ล้านบาทแล้วแต่รุ่น ถ้าเทียบฟีเจอร์กับ Fortuner หรือ Pajero นี่คือถูกกว่าหลาย แต่ได้ความใหม่ล้ำและนวัตกรรมล้ำหน้าโพด ขีดขีดขีด สรุปแบบตาตั๋วเลยเด้อ ขับแล้วหรู นั่งแล้วสบาย ฟีเจอร์คือครบ ความปลอดภัยเต็มระบบ ราคาเอื้อมถึง เหมาะกับคนที่ใจใหญ่แต่บ่ต้องใช้เงินหลาย